วันนี้เรามาพร้อมนัตโตะมีแต่คนกินไม่ได้หรือว่ามันแย่ขนาดไหนวะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยแล้วล่าสุดก็เลยสั่งมาเฮ้ยอยากชอบนะเนี่ยอยากชอบกินนะเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกเลยอะ เอ้ยกินมันถุงเท้าเน่าอะ เฮ้ยจี้มาลองชิมสักครั้งในชีวิตเกิดมาไม่คุ้มเลยเพื่อน
ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
วันนี้เรามาพร้อมนัตโตะ ยังไม่ได้ลองกินเลยก็คือจะมาลองต่อหน้าทุกคนเลยนะคือเคยเห็นคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะเล่าว่าทำไมถึงจะมากินเพราะว่าเคยคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามีแต่คนกินไม่ได้หรือว่ามันแย่ขนาดไหนวะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยแล้วล่าสุดก็เลยสั่งมาเห็นมันมีแล้วมันไม่ได้แพงมันสามสามถ้วยสี่สี่สิบเก้าเองมั้งก็เลยแบบว่าเออ ลองกินดูว่ามันจะ โอ้หนูเตรียมถุงดำไว้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ยเตรียมอ้วกนะเฮ้ยหนูอาจจะชอบก็ได้นะคือตอนนี้มีเอ่อมีข้าวกับเอ่อข้าวแล้วก็ไข่ไข่ดิบแต่ว่าเอาไปเวฟแล้วให้มันไม่ได้ดิบขนาดนั้นแล้วก็มีเมนไทโกะของโปรดอยู่เพราะว่าคิดว่าน่าจะถ้าจะอ้วกก็คงมีสิ่งนี้ที่สามารถช่วยได้แล้วก็มีมันหวานเพราะว่าสั่งมาพร้อมกันหมดเลยโอเค เขาบอกว่าต้องคนให้มันเหนียวเหนียวเลยทุกคนดูตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยกิน เดี๋ยวอันนี้มันกลิ่นโชยุว่ะ <laughs> ลุ้นว่ะจี้สนใจเปล่าเพื่อน อ๋อไอ้ยี่มันกลิ่นโชยุเฮ้ย ลุ้นว่ะ เออ เหม็นอะ เอ้ยกินมันถุงเท้าเน่าอะ
อืม
ดมไหม
ไม่ลง
อือ โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะใส่โชยุ ที่เขาให้มา บอกว่าต้องใส่มันถึงจะอร่อยอึ๊บ แกะอ่า แล้วก็ใส่ลงไปไป ถุงดำอยู่ไหน ถุงดำอยู่ไหนเตรียมอ้วก โอเคแล้วเราต้องใส่มัสตาร์ดไปเลยไหม เอ้ยเราดมมันจะได้กินไหมเราต้องใส่มัสตาร์ดไปเลยปะหรือว่ายังไม่ต้องใส่อะโอเคโอเคลองใส่ดู ฮึบ โอเค คนแล้วนะ เยี่ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยคนเพราะว่าต้องคนให้มันแบบว่า โคตรเหม็นเลยอะคนให้มันแบบเหนียวเหนียวเลยถึงจะอร่อยนะรู้นะดิว่าทุกคนต้องลุ้นแน่เลยว่าหนูต้องอ้วก ต้องคนนานมากๆไหมไม่ได้ศึกษามาว่าต้องกี่นาทีรู้แค่ต้องคนให้มันแบบเหนียวเหนียว เมื่อย เตรียมถุงดำเลยจริงๆ หนูเตรียมแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงไม่มีทางอร่อยจริงเหรอเขาบอกเหมือนเต้าเจี้ยวหรือเปล่า
หยีเกลียดเต้าเจี้ยวอ่ะ
เฮ้ยฉันว่ามันน่าจะ เฮ้ยอยากชอบนะเนี่ยอยากชอบกินนะเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกเลยอะเขาบอกว่ามัน healthy ด้วยนะ
กินของถูกๆมั้งเหรอ
ก็นี่ไง แต่ว่าเลือกอันแรกที่ถูกก็คือ <laughs> อันที่คนเขาไม่กินกัน เมื่อยอะ ดีนะโทรศัพท์ไม่มีกลิ่นเอ้ยอย่าให้มันมีฟังก์ชันนะนะทุกคนมันต้องเหนียวแค่ไหนวะ กลิ่นมันแบบ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดแบบ แบบ แบบนั้นอะคือล่าสุดไปเห็นคลิป TikTok พี่คนหนึ่งเว้ยเขาแบบเขากินแล้วเขาอ้วกเลยอะก็เลยแบบก็เลยซื้อมาเนี่ยแหละ <laughs> พอยังอะ พอแล้ว <laughs> ได้แล้วใช่ไหมนี่นะ มัน มันยังไม่เหนียวขนาดนั้นว่าขออีกสักแบบสามสิบรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค เราควรชิมแบบทีละเม็ดหรือชิมกับข้าวดีอะทุกคน
เป็นคำแรกมันต้องกินอย่างเดียวดิมันต้องกินข้าว
จริงเหรอกลัวอ้วก
คำใหญ่ๆเลย
<laughs> คำใหญ่ๆอะไรอะ
โหคนตั้งนานเพื่อนเธอขอดูหน้าตามันดิ โอ้โห
<laughs> หน้าตาเหมือนไม่ใช่ของกินอะ
โอ้โหวีมันกากกว่ามันกิน
เออมาเลยมาเลยมาลองเลยน้อง
ใหญ่
ใครเขาก็ต้องลองทีละนิดก่อนตื่นเต้นเหรอเพื่อน
ๆทำไมไม่สั่งข้าวเลย
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนเข้ามารอลุ้นมากเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
<laughs> ลองชิมที่เกียบไปแล้วลองชิมแบบเป็นน้ำๆก่อนไหม น้ำน้ำมันไม่แย่เว้ยแต่อีกอันเนี้ย สามเม็ด <laughs> ที่มันมองนะ ก็ เฮ้ยโควิดปะวะ <laughs> ไม่เหรออ่ะนี่คำใหญ่ขึ้นนะคำใหญ่ขึ้น อ่ะ มัน มัน
อยากกินส้มตำ
อร่อย เพราะว่ามันอร่อยนะเว้ยแต่ว่ามันจะมีแบบรสชาติขมๆปลายลิ้นนิดนึงรู้สึกว่าด้วยความมันมีโชยุมันน่าจะทำให้รสชาติมันอร่อยขึ้น เออ นะ ทุกคนจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าหากว่าในวันที่ไม่มีเงินอ่ะก็กินได้แต่ถ้าวันที่มีเงินอ่ะ ก็ เป็น appetizer พอ <laughs> เป็นอาหารว่างก็พอ เฮ้ยจี้มาลองชิม มันไม่แย่นะเว้ย
เหมือนจะสั่งข้าวเลยกินข้าวไม่ลง
ไม่ลองเหรอสักสองเม็ดสักครั้งในชีวิตเกิดมาไม่คุ้มนะเว้ยเพื่อน
โอ้ย
มันไม่แย่จริง
มันหาซื้อง่ายตายอยากกินก็ไปซื้อ
ก็ลองเนี่ยของฟรีเนี่ยเพื่อนลองไหม
มันเป็นของฟรีมันไม่เป็นแบบว่าฟัวกาอะไรอย่างเงี้ย
นัตโตะเหมือนกันญี่ปุ่นเหมือนกันเอ้ยโปรแกรมญี่ปุ่นหรอวะ มาลองดิเพื่อนเร็ว
ไม่อยากกินส้มตำอย่างเงี้ยวอะ
เปลี่ยนเรื่องว่ะไม่ลองไม่ลองกินไม่ลองไม่ลองทุกคนแต่แบบมันมันขมอ่ะมันขมติดลิ้นเลยอ่ะที่ลองเลยทุกคนแบบอยากให้ เพื่อนลองมากเลยลองไหมหน่อยสักคำสักคำเพื่อนเร็วสักคำเร็ว come on
คำว่า
สักคำมาให้ใช้ช้อนเลย
เอ้ยอะไรเราเราไม่ต้องใส่ช้อนด้วยวะ
อะไรเพื่อนอุ้ยว้า
โหเหมือนป้อนเทแหลกลูกแบบ
อืมโลกละมามัม มัมมัมเอาให้ให้เอากี่เม็ดอ่ะให้ให้ห้าเม็ด
เอาเม็ดเดียว
เม็ดเดียวมันจะไปรู้อะไรเพื่อนมา
เมื่อกี้มันกินนิดเดียว
กินสามเม็ดตอนนั้นเอาสามเม็ดไหมล่ะเท่ากันแฟร์
เออสามเม็ดก็พอ
มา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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย กินแล้วจบนะ
จบจบจบ สี่เม็ดไป นี่นะทุกคน
ขอดมหน่อย อือหือ
มันก็เหมือนอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
มันเน่าอย่างวะ
มันไม่ <laughs> มันชื่อถั่วเน่าอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเน่าไหม
คือมันเป็นถั่วที่แบบ คือเขาไว้จนมันเน่าอ่ะ
หมักมั้ง
เฮ้ยกินเหมือนกาแฟอ่ะ เหมือนมอคค่า นิดเดียวได้ปะจริงๆ
เดี๋ยวไปหมดเลยมันไม่
ไม่ชอบกินเต้าเจี้ยวอ่ะ
มันไม่ต้องเจียว
เหมือนเม็ดกาแฟอ่ะ
จริงเหรอ
อืมอืมเจ๊
เป็นไง ได้อยู่วะ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ชื่นชอบอ่ะ ไม่ได้อ่ะเนี่ย
โอ๊ยช้อนหลุด ไปแล้ว
เปลี่ยนนะ
เข้าห้องน้ำแล้ว ถุยทิ้งแล้วหนึ่ง โอ้ แปรงลิ้นแล้วนะล่าสุดอ่ะ ต้องแปรงออกเลยนะ เฮ้ยหรือว่า ไม่หรือมันแย่วะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ลองกินใหม่ดีกว่าเริ่มสงสัยละจริงๆมันอาจจะแย่ก็ได้นะแต่เมื่อกี้เราเป็นไรวะลองอีกสักรอบนึง
ไม่ได้อะติดปากเลยอะ
มันก็
โอ้พักเลย อือหือกินข้าวไม่ลง
<laughs> กินข้าวไม่ลงเลย มีแต่คนเข้าข้างเธออะว่าแบบว่าเธอพูดตรงตอบตรง บอกว่าฉันอะลิ้นพลาด ไม่นะ มันก็กินได้นะเออแล้วแต่คนชอบเลยทุกคนก็แล้วแต่นะ ใครอยากลองก็ไปลองได้นะ จบแล้วทุกคนเดี๋ยวหนูไปละ <laughs> โอเค พี่จะเหมาทั้งห้างให้หนู หยุด นะ <laughs> หยุดก่อน หยุดก่อน อย่าเพิ่งเอามาเยอะ ยังเหลืออยู่อีกสองกล่อง เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราไปลองอีกสองกล่องเราจะได้รู้ว่า เออจริงอะชอบหรือไม่ชอบนะ เออเอาคลุกข้าวเลยแล้วกัน มีเมนไทโกะคิดว่าเป็น combo set ที่ดีนะ มีเอ่อนัตโตะแล้วก็
คอมโบด้วยคอมโบด้วย
ข้าวกับไข่ดิบ แล้วก็เมนไทโกะเป็นอะไรที่อู้อร่อยอะ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวมันกินเซตนี้อีกรอบตอนไหน
อีกนานเลยเพื่อน <laughs> โอเคทุกคนไปแล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอท Application